สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมารวยนำโชค Channel ค่ะ ส่วนวันนี้แอดคมล่างชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ส่วนวันนี้วิ่งบนให้เด่นสองเด่นแปดค่ะสามตัวห้าสองแปดหกสองแปดสามสองแปดสี่สองแปดเจ็ดสองแปด สองตัวบนสองห้าสองหกสองแปดวิ่งล่างให้เด่นศูนย์เด่นเจ็ดสองตัวล่างเจ็ดศูนย์เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ ต่อมาอาจารย์โกยบ้านไร่ค่ะวิ่งบนให้เด่นสองเด่นหนึ่งสองตัวสองห้าสองหกสองแปดสองเก้าหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าสามตัวสี่สองหกเจ็ดสองหกแปดสองหกวิ่งล่างให้เด่นสามเด่นศูนย์สองตัวสามหนึ่งสามสองสามหกสามเจ็ดสามเก้าหนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์แปดศูนย์ค่ะ ต่อมาอาจารย์เต๋าค่ะวิ่งบนให้เด่นสี่สองตัวสี่เจ็ดสี่แปดสามตัวหนึ่งสี่แปดเจ็ดสี่แปดหกสี่แปดค่ะ ต่อมาแอดคมค่ะสองตัวบนชุดเต็ม save ไว้ค่ะ ต่อมาแอดพลอยค่ะสองตัวล่างมีหนึ่งสองหนึ่งห้าหนึ่งเก้าหนึ่งศูนย์สามสองสามห้าสามเก้าสามศูนย์สี่สองสี่ห้าสี่เก้าสี่ศูนย์เจ็ดสองเจ็ดห้าเจ็ดเก้าเจ็ดศูนย์ค่ะ ต่อมาแอดกิจค่ะสามตัวบนตรงโต๊ด save ไว้ค่ะ ต่อมาเลขคนในค่ะงวดที่ผ่านมาเข้าสองเจ็ดสองและศูนย์เก้าล่างค่ะ งวดนี้สามตัวสามสี่ห้าสามห้าเจ็ดสี่สามห้า สองตัวหนึ่งห้าหนึ่งหกหนึ่งเก้าค่ะ ต่อมาคนคอนถมค่ะวิ่งบนให้เด่นห้าเด่นเจ็ดสามตัวศูนย์เจ็ดห้าเจ็ดหกห้าสองตัวสี่ห้าหกห้าเจ็ดห้าวิ่งล่างให้เด่นสามสองตัวสามศูนย์สามสองสามสี่สามแปดค่ะ ต่อมาแอดน้ำนองค่ะสามตัวบนตรงโต๊ดมีเจ็ดศูนย์ห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสองห้าแปดศูนย์ห้าแปดหนึ่งห้าแปดสองห้าเจ็ดศูนย์หกเจ็ดหนึ่งหกเจ็ดสองหกแปดศูนย์หกแปดหนึ่งหกแปดสองหกค่ะ ต่อมาแอดน้ำนองค่ะสองตัวบนมีศูนย์ห้าศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งหกสองห้าสองหกค่ะ ต่อมาอาจารย์หนุ่มสารคามค่ะวิ่งบนให้เด่นห้าเด่นแปดสามตัวศูนย์แปดห้าสองแปดสามสองแปดห้าห้าแปดสามสองตัวแปดสามแปดห้าวิ่งล่างให้เด่นห้าสองตัวห้าสามห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าค่ะ ต่อมาชุดโต๊ดแอนนภัทรค่ะ save ไว้ค่ะ ต่อมาแม่นมากค่ะวิ่งให้เด่นสามสองตัวสามศูนย์สามหนึ่งสามสองหกสามเจ็ดสามแปดสามค่ะ ต่อมาข้าวปั้นค่ะ คู่โต๊ะสามตัวบน save ไว้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอให้โชคดีค่ะ สวัสดีค่ะ